บ่ได้ถามพี่นะ ถามเพิ่น
แป๊บนึง
สนใจ มันเว้าได้บ่
คักแดดแน่เนาะโอ้ย สาวก็บ่แม่นเพิ่นหากระทอกนี่บ่ โอ้สิแม่นขายดีคักเนาะ
เจ้าส่งบินหยังมา บ่ได้เบิ่งเจ้าส่งมา
อันนี้ได้ไหมตัวนี้พ่อกะได้บ่นี่น่ะพอนั่นใส่กันนำ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ไหม ฮะ คันเอาอีกได้สิไปเอาอีก
ถอยหลังเลย
<laughs> เตะหากไม้นี่ล่มพอแห้งแล้ว อ่ะนี่แหละ
โอ้เดืองหมดเลย
ฮะ นับเงินลูก
คือว่าบ่หนัก
โดยน้องเมย์ก็ขอขอบคุณไปทางพ่อกับแม่ที่ซื้อดินบล็อกกับเสาหัวให้น้องเมย์กับน้องไม้ก็
กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซีที่หักเพลงเบ้อสุขุสุคนเนาะเอาพ่อกระส่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อกันคือเก่าคือเดิม มาพ่อกันมื้อนี้ก็ ทางรถเพิ่น มา ส่งดินบล็อก อ้าว มากับบ่มามีซุ่มมีเสียงเนาะ <laughs> สำบายดีเด้อ มาหอดแตะดนแล้ววะ โอ้ยเนาะ จ้ะ จังได้อีหละคำแพงสำบายดี จ้ะ เอ้ามาแล้วเป็นลมวะ <laughs> เบิ่งถามไอ้สร้างเพิ่นก่อนเอาลงเจได้เนาะบาทนี่ เอาสร้าง เอาลงนี่แหละ ยันว่า นี่แหละเอาลงของเก่านี่แหละเพิ่นว่าเนาะ อีหล่ามาเอาขี้เหงื่อไปในลูก นี่แหละของเก่านี่ให้นี่แหละโดย ฮะ โดยของเก่าอะไรถอยเข้าหมองนั่นแล้วก็เอาลงนี่เลย มาหลายคนมานี่สิคนไว้อยู่เนาะ <laughs> เก็บนี้ลูกเก็บนี้ขี้เหงื่อใบตอง ว้าเต้าผู้ ไผมาผู้คือหลายคนแท้มื้อนี้ อ่ะ <laughs> ผู้โดยเนาะ ทั้งสาวหลายเพิ่น โอ้อีนายนั่นบ่ฮู้จักการปิดหลังใส่แล้วอีนายนะ
นายนะเมาเราเมาแดดอีนายนะ
อีนายนะ โอ้ยเนาะ คิด
มัวแต่คุยกับผู้บ่าวอีนายนะ
ว้า แม่นใช่บ่ อีนายแล้วเอิ้นบ่มาจักเทื่อ <laughs> เดี๋ยวเนาะพวกอ่ะเอาบล็อกลงกันเอาลงของเก่านี่แหละ ถอยถอย นี่แหละโดยนี่แหละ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 เอาลงนี่แหละ ป้า เอาลงบอลนี่แหละ หอดอบอ้าวเพื่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ อะไรล่ะ หอดไปสิอยากให้ลูกคุกขี้ไข่ให้คือสิมีแห้งเนาะอาบน้ำบ่แรงยืมเมื่อคุกขี้ไข่ให้ได้บ่
ได้
ได้กับหาผมงอกได้
ได้
เอาบล็อกลงแล้วกันล่ะ <laughs> จองได้หาผมงอก <laughs> นำมา500ก้อน โอ้ ไปส่งไล่หม่องบ่มื้อนี้ โอ้ได้จังหม่องแหละค่ะเพื่อมาฮอดข่อย
สี่เด้
บ่อนข่อยบ่อนที่สี่บ่
พูนพูน
<laughs> โอ้ยจังเมาเห็นผู้สาวแล้วพากันสลงสะเล่งมาจักดอกอันนี้
รถลงหน้าลงหลัง
<laughs> ลงโมมบ่ <laughs> ขันโฆษณา โดยสบายดีเด้อขันโฆษณาก่อนเด้อสนวน
โดยตามสบาย
โอ้ย เอา
ใช่สาวบุญมาเพิ่นมาเป็นมือกล้องให้แน่
โดยสบายดีขออนุญาตขันโฆษณาแป๊บหนึ่ง
โอ้ยขาดรถ
โดยตามสบายเด้อ เป็นจังได้คือว่าพากันมาพี่ล้มหัวกุดผัดมากินนี่ปะจักแห้งแห้งกินนี่ล้มหัวกุด
แห้งว่าลมทางนี้
<laughs> แม่นโอ้ยเนาะ
สั่งบล็อกมาเพิ่มบ่
โดยแม่นแล้ว
จักก้อนนี่
แล้วก็
500
จก
500ก้อน
ฮะ จกหาหยังอะนะ โอ้ยย่องงามเลยจกหาเงินโลดได้
จกหาเงินว่าล่ะเจ้าจกหาเงินเจ้าต้องจกถงสาวนวล
บ่มีได้สาวนวลมานี่ก็ได้บ่มีเงินเลย
ฮะ แม่นบ่
แม่นแล้ว
ปกตินี่ธงเจ้าบ่ขาดนะสาวนวล
คือว่าซั่นน่ะ
เจ้าตัวข่อยได้นี่
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ โด
<laughs> โดยอ่ะเดี๋ยวอันนี้กัน
ย
คือขายดีแท้บอกห่านเจ้านี่ คันว่าน้ำหวานก็คือสิแซ่บเนาะ เฮ็ดน้ำจนว่าทัน ป้า แต่เก้านี่เพิ่นมาสองมื้อนี้มาสี่มื้อนี้ บัดมื้อนั้นเอามาหลายพันมาหน่อยคน โอ้ลักหัวข่อยพ่อมานี่ ป้าเตอร์ลักหัวมาให้พร้อม คือใจดีแท้นี่ <laughs> ป้าเตอร์ คือแดดคักแดดแน่แท้เนาะ น้ำเย็นอยู่กระติกเด้อ โอ้ป้า ให้ทางลูกชายจับกล้องเบิ่งคุณเด้อละเบิ่งคุณถ่าเด้อ
มาเด้ มาแล้วมาแล้ว คนมาเนี่ย โอ้ยเวียนได้สองคลิปหนึ่งไหม
โอ้กำลังยันเมียน่ะใกล้ๆนี่มัน มันขาหนาเมียนซะ เฮ็ดดีๆแน่อย่าเฮ็ดดีๆแน่
ถูกทาง
ไผให้มึงเลย มันก็เลยเรื่องรถนี่แล้ว เห็นบอกว่าแล้ว ได้เดือนรถ
บ่กล้าเข้ามาเมียน้องมวย
เป็นไป อย่ามาเลยมาเด้อเหล่าบัดนี้เด้อ
อยู่ใช้ดินบอกแต่บ้านเฮาพุ่นบ่ อ๋อ ย่านกล้องย่าน อยู่นะ
บ่ได้ถามดีนะถามเพิ่นก็เจออยู่นะ
ชื่อว่านี่เนาะ
สนใจ มันบอกเห็นบอก เจ็บเข่ากระดูก เจ็บคือหยังนี่
เรามันเนาะ
มันบ่คือจะดีว่ามันเฮ็ดเอง
ป้า
ผู้เขาบ่ฮู้อีนู่นนี่นะ
500บ่น้ำรถนี่
แม่นมัน500ปลาย้นี่
โอ นั่นบ่500ปลายปลายมันเอามาแถมบ่ บ่แล้วว่าเอาปลายมันมาแถม ก็ดีแล้วสันดอก
เอามาถึงแซ่บ
<laughs>
ตับตับ
บ่ต้องห่วงหรอกว่าเห็นผู้สาวหลายแฮงไว <laughs> ผู้ได้น้ำเย็นอยู่พุ่นเด้ออยู่กระติกเด้อ มี มาเลาะเบิ่งครั้งนี้ก่อน พี่น้องเนาะ เด้อ เพิ่นเอาลักหัวมานำอีก7ลักสั่งเพิ่นเมื่อวานนี่ เดี๋ยวจังได้ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง ทาง <coughs>
จกเงินแล้วเด้อซุมเจ้าเด้อ
แบ่งครึ่งได้บ่นี่ กรรมการครึ่งหนึ่งเนาะ เป็นยังไงเนาะหลายคนก็ไว้ ให้เพิ่นนั้นอันนี้ลงไปก่อน อย่าเฮ็ดงานไปก่อน <laughs> เรื่องสาวนวลได้แดดคักเนาะ
โดยไปอยู่โฮมเด้อข้อยเด้
เลย
ตลาดเด้
แม่นหรอบ่
เด้
สลัดแล้วบ่เจ้าฮะ
ตลาดแล้ว
โอ้มีแต่ข่อยนี่สลัดหน่อยเนาะซะเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาแต่ทางใดเจ้านะข่อยมาถ่าก็แต่เช้า
โอ้ต้นกกกระทัน
อ๋อได้จักหน่วยอยู่ว่ามาต้อนข่อย
โอ้ยได้ บ่ได้จักหน่วย บ่ไหวเด้
<laughs> คือบ่หามาต้อนข่อยจักหน่วยนี่
ก็ว่าสิตีกลับแหละ
เอาคือว่าจัง
รถมันบ่นั่นน่ะก็เลยว่าเออเข้ามาก่อนว่า ทางน้องเพิ่นทางหาว่าเราออกดินใหม่เด้อเพิ่นน่ะ เอาเดี๋ยวตามไปว่ะ
อ่ะใกล้สิเบิดแล้วแหละเนาะ เฮ้ยฮ้อนอบอ้าวเป็นยังไงฮะให้เพิ่นขนลงเบิดก่อนจังว่ากันอีก พอแล้ว บ่แถมจักก้อนนี่บ่ <laughs> เสาว่าเสาก็เอาลงเฮียงเสานี่ล่ะ เพราะว่าย่านชุมเจ้าหามไกล
3 6 18 20
เพราะว่า
10 ก้อน 510 ก้อน
510ก้อน
เสาไว้ข้างนั้นเนาะ
แม่นไว้เฮียงเสาไม้หันก็ได้ ไปเซ่เมาเหล้าว่าคือเมาแดด <laughs> เมาแดด
เอาไว้นี่ก็ได้ติ
<laughs> ได้เอาเฮียงกันหันก็ได้เฮียงเสาไม้หันก็ได้
ลุงก่อนนะ
<laughs> แดดคักแดดแน่เนาะโอ้ย เสาก็บ่แม่นเพิ่นหากระถอกนี่บ่ โอ้สิแม่นขายดีคักเนาะ
เจ้าส่งบินหยังมา บ่ได้เบิ่งเจ้าส่งมา
อันนี้ได้ไหมตัวนี้พ่อกะได้บ่นี่น่ะพอนั่นใส่กันนำ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ไม่ ฮะ คันเอาอีกแล้วสิไปเอาอีก
ถอยหลังเลย
<laughs> เตะหากไม้นี่ล่มพอแห้งแล้ว เอา
เอา
โอ้
เนี่ย
ไม่ได้มันล้างอ่ะ
กูอยาก
อย่าเผาย่อละวะ
อ่า
จักไฟพาไปเห็นจักเลย
พอพลิกแล้วมันสิพลิกแล้ว
อ้าว
โอเค
ทางนี้จะเหลืองเลยนี่
<laughs>
สีทุกเบิดแหละ
ตากแดดลายเอาติ
แตงไม้
อ้าวล่ม เออได้
ไม่เอาไว้เนี่ยยังตั้งทั้งแค่น้อยๆนะ
ไม่ล่มใครก็คนล่มอยู่ดอก คนเบิ่งคนคือสิล่ม
ไปหน้าสายตา
มันแดดเนาะ
ไง
ว่าเราไปถึง
ไปถึงไปถึง
ตาวตาววะเพิ่นสิตาวบ่
เราหกเจ็ดคนก็ว่างแฟนกันนี่ว่าโอ้โห
<laughs> ก็ได้ทับตีนทับมือ
น้องสารวัตรกับเนาะ
หืม
สารวัตรผู้ใดนี่
บ้านเพิ่นนี่บ่ บ่แล้วยันเพิ่นบ่อยากเว้า
บ่ข่อยก็พายเชียงปากซื้อข่อยก็ได้ แม่นได้บ่เลย
เรียบร้อยบ่วันนี้ ฮ่าเธอใส่อันเอิ้นลูกสาวมาให้ในบาทนึงเนาะ กินน้ำกินในเด้อผู้น้ำเย็นใส่กระติกน้ำเด้ ยังแต่น้ำบ่เย็นผู้อยู่ผู้ น้ำเย็นอยู่น้ำสร้างผู้ ฮ้อนคักนะเอ้ย แม่มาแล้วมาพี่นะลูก ใส่เด้บัดนี้มา
2,545,000
รวมเบิดบ่ ดินบล็อก โอ้ขึ้นก้อน3,900ได้พี่น้องเอ้ย โอ้3,900แหละ
คือ4,000อีกเลยนะ
เสาหัว85,000ซื้อตอนนั้น80รวม 254,000 <laughs> มันนั่งอยู่พี่ลูกละ
ไปเลยขึ้นเลย
เข้ามาห้องพี่ลูก
ป้าแต่ยังบ่ได้ทัน
อ่ะ มานั่งพี่ก็ได้ครับ มันพอดีกระเทินเนาะ
เอาเบิ่งนั่นน่ะจิ
นั่งอยู่นี่คือขี้ได้แท้นี่นั่งเฮียงกันพี่ คนอ้ายผู้ละเนาะฮอนแดดอ่ะขึ้นทางขึ้นทาง โอ้ยเนาะ เจ้าบ่มาเข้ากล้องน้ำข่อยบ่
บางเทื่อเราเป็นสีทนได้
พี่เด้อมาพี่เด้อ อ่ะพี่นางเลยนั่งเก็บดีกัน ป้าวยังเอาแข้งเอาขาขึ้นลูก สายผู้ใดสิมาหับทรัพย์
2 เมตร45ต้น
นี่เด้อ อ่ะมาลูก
เวียนกูไปท่าบ่กิน
เอาเป็นยังนะ
นี่ซั่นน่ะ
รวม
คนเฮานี่นะเบิ่งคนนั้น
2,545,000 ผู้เจ้าไปนั่งทั้งพุ่นก็ได้
แม่
มาเอาเงินเอาคำให้เพิ่นกัน เบิ่งละ
500,000งามๆแน่งามๆแน่เด้อยิ้มแน่เด้อสาวฮะ
<laughs> เอาละกุ๊บ ยันว่านั่งตากแดดมือกล้องข่อย ดินบล็อก500ก้อนก้อนละ 3,900 ตกอยู่ 1,950,000 เสาหัว2 เมตร 7 ต้นต้นละ85 595,000รวม 2,545,000ถือลูก
2,540,000 250,000ฮะ
เมื่อป้าเจ้าแล้วบาทนี้ นั่นแหละนี่ว่า 2,500,000 เนาะ
ยังอีกของบ่เสี่ยงอยู่บรรทัดก็มีบ่
บ่เสียง
เออ
มีได้หลังบ่เสียงเฮ็ด
ว่าเพิ่นเห็นหัวหน้าว่าอยู่บรรทัดบ่
ลักหัวบ่
เออ เพิ่นสั่งแล้วหัว45ต้นหัวหน้าโทรมา
มีเบิดแห
มีเบิดแล้ว
โอ้ผมเบิ่งไปละ
คอยแน่พลาดรถกูนะ เบิดแล้วเนาะ
5 6
เห็นอยู่เห็นเขาไปซื้ออยู่กี่นี่
1 2 3 4 5 6เฮ็ดดีๆลูกดีๆนั่งดีๆ
เจ็บอีแม่มึงเต็งตีนกู
2,500,000 ยังรถไป
ยังไม่จบว่าตามไปเลย
อ่ะยัง ถ่ายรูปจักบาทดู นับมือเลย
เอาไปจอดหน้าบุญกวางทาง
หนึ่งสอง
โอ้ยเราไปมา
อ่ะนี่ละ
อะไรโอ้เดืองหมดเลย
ฮะ นับเงินลูกนับ
คือว่าบ่หนัก
รับอะไรก็ ให้ซะให้อันนั้นเพิ่นเพิ่นนับเบิ่ง เพิ่นบ่อยากหันหน้าใส่กล้องเพิ่นหันหลังใส่กล้อง นับดังๆไหม
อืม มีใบหน่อยบ่
อันที่ว่ามันทอนนั่นให้ซุมเจ้าพากันไปซื้ออันเอ็มร้อยกินซะเด้อเพราะว่าข้อยบ่ได้ซื้อมาซุมเจ้าก็เมื่อยเนาะมันจิตใจ
จ้ะ
ไปซื้อเอ็มร้อยสู่กันกิน พอดี2,600,000ให้เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยเนาะอันนี้
2,545,000 เห็นบ่2,545,000บ่
แม่น
จ้ะ
ข้อยให้เจ้า3 ล้านบ่จักนับมาให้ดู
จ้ะ หือ
นับดังๆดู
อ๋อบ่ฮอด <laughs> สิให้นับดังๆบ่เอา
<laughs> นับดังๆนะเนาะ
เอานับก็นับเออ
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
ที่มันเหลือก็เป็นว่าน้ำใจของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้กินน้ำกินใน
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆ
เด้อ โดยจั่งใดก็ มีหยังแล้วเราก็จั่งสิว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
มีแต่โทรไปก็ได้
โดย
เพราะว่ามีเบอร์แล้วเด้
โดยโธ่
จ้ะ
เจ้าของอันนั้นเพิ่นนั่นได้เงินนำนี่บ่แม่นง่ายมีแต่ร้านเพิ่นหั้นแหละ
<laughs> แม่น
ก็บ่มี
นี่ก็แม่นเบิดแล้วนี่
แม่นเบิดสามหลังนี่บริษัทเดียวเลย
แม่นมันก็บอกมันก็มีแต่บ่อนเดียว
แม่น
บ่อนอื่นก็มีอยู่มันหั้นบ่แข็งจักแนวใดมันเป็นจักแนวใดเราก็บ่เข้าใจ
โดยจักเพราะว่าก็แต่เริ่มมาเฮ็ดก็สั่งร้านเพิ่นเลยข้อยก็แต่เสา
แม่น
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเอาร้านเพิ่นน่ะ
<laughs> แฮ่งบ่เสี่ยงมันโทรมาสิได้ไปส่งบ่เสี่ยง
ส่งลักหัวบ่
แม่นเห็นว่าอยู่บ้านธาตุหัวหน้าว่าอยู่บ้านธาตุแม่นบ่
เฮ็ดห้องน้ำหรือว่าลักหัว
ลักหัว45ต้น
เจ้าว่าเพิ่นสิเอามาพี่บ่บ่อนซื้อมาเมื่อวานนี่บ่
จังหวะบางเฮานำหลังเราออกมานี่เห็นเราใส่รถมาประมาณ4-5ต้นนี่แหละถ้าบ่เห็นรถแล้วมาพี่เห็นบ่
เออ บ่ยังบ่เห็นเนาะล่ะเนาะ
โอ้แสดงว่า แถวบ้านธาตุคือว่านะเขาเห็น
โดย
แม่นๆ
เราใส่4-5ต้นนี่แหละ เราใส่มา
พู้น เว้าลีบ่
จังหวะ
45ต้นลักหัวนี่พู้นหมู่บ้านสายบุญ
45 ต้น อยู่บ่อนใด
เอ้าเจ้ามาฮอดบ้านธาตุแล้วเลี้ยวเข้าไปทางอันเลี้ยว้
โอ ยไปทางอัน ตัวเข้าโรงงานน่ะรอเสาเข็มน่ะบ่
แม่นๆเจ้าเข้าไปพู้นเลยมันสิแบบมีลักอันนั้นเด้ลักไอ้อันนั้นน่ะบ่อนทางแว่บ้านธาตุแล้วเราสิเลี้ยวไปทางขวาไปเลย
แม่นบ่อื ม อือๆๆ อืม ดินตัวนั้นเนาะ
แม่นดินอันบ้านจัดสรรตัวหมู่บ้านสายบุญพู้น
ไอ้ดินของไอ้เลิศหั้น
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
อยู่พู้นแหละเพิ่นสั่งลักหัว
สิแม่นซะ
แม่นเพราะว่าข้อยรู้อยู่สั่งลักหัวนี่เป็นของ
45ต้น
โดยเห็นทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสั่งลักหัวไปทางนั้นแต่ว่าทางนี้ยังบ่รู้
อ๋อ
โดยอะ
คือสิแม่นพู้นแหละขอบใจหลายๆเดี๋ยวเราไปก่อน
โดยขอบใจคือกันเด้อโดย
เดี๋ยวไปพู้นเออจ้ะ
โดย
ขอบใจหลาย
เพราะว่ามันสิค่ำเพิ่น
ขอบใจ
ๆโดยเพราะว่าหลายทางเนาะ เด้อมา จ่ายไปมื้อนี้ก็ โอ้ยเกือบแข้งตกมันบ่ตกแต่แข้งเด้มันได้ตกมันตกเราก็โตพู้นแหล้วเนาะ
ไม่ได้ไป
อ่ะดินนี่พี่น้องเอ้ยจั่งซี้แหละ น้ำจิตน้ำใจของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโอ้เมื่อแหละเพิ่นก็ได้
หัวดำแล้วตัวนี้
เมื่อเรียบร้อยเนาะ น้องแม่บุญก็ ฮอดล่ะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเช็ดเหงื่อก่อนจักบาด บล็อก500ก้อนรวมแล้วพอดี 2,545,000 เพราะว่าเฮาก็เพิ่นนั่นก็เลยให้ทางกรรมกรเพิ่นกินน้ำกินในเนาะก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจนี่ก็เอาเงินทางผู้ใหญ่หั้นแหละ ถือว่ามาครบแล้วบัดนี้สร้างเพิ่นก็บ่ได้ก่อมื้อเช้าเพราะว่าบล็อกมันเบิดเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็พอดีกระเทินกอยปูนเนาะคือว่ามื้อนี้ก็มาส่งฮอดเป็นที่เรียบร้อยเป็นบล็อกเจ้าฮู้บ่ว่าผู้ใดซื้อบล็อกอีกบัดนี้หึฮู้อยู่บ่คันบ่ฮู้สิบอก
โดย
ก็เป็นเงินของแม่น้อยกับพ่องวนเนาะแล้วก็ซื้อเสาเพิ่มอีกมื้อนี้เป็นของแม่น้อยพ่องวนคือเก่า <laughs> ให้อีหล่าเอื้อยกับน้องเจ้าขอบบุญขอบคุณไปทางแม่น้อยกับพ่องวนเด้อลูกเด้อ
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่เด้อที่เมตตาสงสารเอื้อยเมกับน้องมายที่ซื้อดินบล็อกกับเสารั้วให้ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้หายพยาธิโรคา เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ พ่อกับแม่ให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดยน้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อกับแม่ที่ซื้อดินบล็อกกับเสารั้วให้น้องเมย์กับน้องมายขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปขอให้ร่ำๆรวยๆพ่อกับแม่ให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยเนาะทางน้องก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยกับอ้ายหลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้มื้อนี้น้องก็ได้สั่งบล็อกกับเสามาเพิ่มเติมอีกเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆให้เอื้อยกับอ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาว่าเอื้อยกับอ้ายทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเนาะขอให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้น้องให้นุ่งตลอดไปเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
สาธุ
สาธุ เฮาก็บ่จักความสิเว้าสิว่าพี่น้องเอ้ยตื้นตันเนาะมีแต่ทางอันนี้ก็เป็นฮะโอ้โตไผน่ะผู้ควันกุ๊บๆบ่เสียงบ่เนาะจังใดเฮาก็ดีใจที่ว่าทางเอื้อยกับอ้ายเมตตาสงสารทางครอบครัวน้องเมย์กับน้องไม้อยากให้น้องมีเฮือนมีซานเป็นของตัวเองเฮือนซานแล้วก็จังใดน้องเพิ่นก็ต้องได้ออกมาเนาะเฮาก็ต้องยืนยันคำเดิมจังใดก็แม่นว่าเป็นเฮือนของน้องนี่คือว่าได้ออกมาอยู่แน่นอนเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
ขอให้แต่แล้วเท่านั้นการันตีเลยยืนยันนอนยันเลยมั่นใจ 100% บ่ล่ะ
100% กลายเปอร์เซ็นต์พู้
ฮะอุ๊ยกายบ่เอาเด้แม่บุญเอา100ก็พอแล้วน้องไม้เด้อีหล่าจักเปอร์เซ็นต์เจ้าหึเอื้อยพาไปไสก็ไปบ่เจ้าน่ะหึ
80
80คือสิบ่ฮอด100 20นั่นอยู่ไส
เสานั้นอยู่ปะไว้อยู่พู้น
<laughs> 20นั่นปะไว้อยู่พู้นโอ้ ລະວ່າຊາວນັ້ນປະໄວ້ດອນນັ້ນ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ແມ່ມົດແດງນະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ້ານ້ອງບໍ່ອັນນັ້ນກະເຮົາມາຢູ່ກໍໄດ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະຈັ່ງໃດກະອັນນີ້ເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນ ເພິ່ນເຕັມໃຈເຮັດໃຫ້ຊຸມເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ກະບໍ່ ອັນນີ້ກະບໍ່ ຖ້າວ່າຊຸມເຈົ້າບໍ່ອອກມານີ້ ຄວາມເສຍໃຈຂອງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ ປາດ
ໂດຍ.
ຊາດນີ້ນີ້ ຈັກເພິ່ນຊິວາຍຫຼືບໍ່ແລະ ຄວາມເສຍໃຈ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເຮົາດ້ວຍໃຈ.
ໂດຍ.
ຄັນເຮົາບໍ່ມາຢູ່ນີ້ຄືການປະຕິເສດ ຖ້າວ່າເຮົາອອກມານີ້ຄືມອງອະນາຄົດຂອງເຮົາທີ່ດີຕໍ່ໄປເມື່ອໜ້າ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເຈົ້າບໍ່ອອກມານີ້ ແມ່ບຸນຂໍບອກເລີຍວ່າເຈົ້າຄິດຜິດ. ເພາະຫຍັງ? ເພາະເຮົາມີເຮືອນເປັນຂອງເຮົາເອງ.
ໂດຍ.
ເຮົາມີເຮືອນຂອງເຮົາເອງ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເຮົາດ້ວຍໃຈ ເພິ່ນສ້າງໃຫ້ເຮົາດ້ວຍໃຈ.
ໂດຍ.
ເງິນເພິ່ນບໍ່ແມ່ນວ່າໄດ້ມາງ່າຍໆ ເພິ່ນກໍທຳງານໄດ໋ ເພິ່ນທຳງານແຕ່ລະມື້ ເພິ່ນໄດ້ເງິນມາ ເພິ່ນແບ່ງມາໃຫ້ຊຸມເຈົ້າ ແບ່ງເງິນແບ່ງຄຳມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າ ເພື່ອຊິໄດ້ເຮືອນເປັນຫຼັງ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະ
ຖ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຕັມໃຈແບບເຮັດເຮືອນໃຫ້ນ້ອງເມ ນ້ອງເມກໍເຕັມໃຈຊິມາຢູ່.
ເພິ່ນເຕັມໃຈຢູ່ແລ້ວ ຖ້າບໍ່ເຕັມໃຈເພິ່ນບໍ່ເຮັດໃຫ້ເດ້ ເງິນບໍ່ໄດ້ຫາງ່າຍ. ໂດຍ. ເຈົ້າວ່າຫາງ່າຍບໍ່? ຫຶ ທາງນ້ອງເມ ນ້ອງໄມ້ເດ້?
ກໍຫາບໍ່ງ່າຍ.
ແມ່ບຸນວ່າເງິນນີ້ຫາຍາກທີ່ສຸດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາບໍ່ງ່າຍ ແມ່ບຸນມາແຕ່ລະມື້ນີ້ໜ້າຈົນແຫຼ້ຈົນດຳ ລາງມື້ກໍບໍ່ເຂົ້າຈັກກີບກໍມີ ມີແຕ່ເບິດ ລາງມື້ກໍໄດ້ ລາງມື້ນີ້ບໍ່ເຂົ້າເລີຍ ເລື່ອງເງິນເລື່ອງຄຳນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຍາກ ຍາກເນາະ ເງິນ ກໍແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ຍັງມີຈິດໃຈເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າຈິດໃຈທີ່ປະເສີດເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານເນາະ. ທາງສາວບຸນກໍບໍ່ຈັກຊິເວົ້າຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ບຸນຄ້ຳນຳສົ່ງ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ມີສິ່ງທີ່ຕອບແທນ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານທີ່ຊ່ອຍກັນເຂົ້າມາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນ້ອງໄມ້ນ້ອງມີ ກໍມີແຕ່ມື 10 ນິ້ວກັບຄຳອວຍພອນອວຍໄຊ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເມດຕາສົງສານນ້ອງເມນ້ອງໄມ້ເນາະ. ທາງສາວບຸນກໍດີໃຈ ເຖິງຊິບໍ່ແມ່ນເຮືອນໂຕເອງກໍດີໃຈທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດໃຫ້ນ້ອງ ແລະກໍຜູ້ໃຫຍ່ໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ເຮົາມີວຽກມີງານເຮັດ ກໍດີໃຈເນາະ. ສາວບຸນກໍຊິເຮັດໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ເຮັດໃຫ້ສ່ຳທີ່ໂຕເອງເຮັດໄດ້ເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ FC ຫຼືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຖ້າບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າ FC ກໍບໍ່ມາຮອດຈຸດນີ້. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍອຳລາພາຈາກໄປແລ້ວ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳບາຍດີ.
ສຳບາຍດີ.